สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับส้มจี๊ดนะคะ จากเต็นท์รถสมานชัยนะคะ วันนี้นะคะส้มจี๊ดมีรถ ตัวเครื่องไม่เกิน1,200นะคะ รถมินิมินิน่ารักน่ารักนะคะ จากร้านสมานชัยมาให้ชมนะคะ ว่าวันนี้แต่ละยี่ห้อนะคะ ในตัวเครื่อง1,200จะสวยยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะคะ คันแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ตัวเครื่อง3สูบนะคะ3สูบตัวเครื่อง1,200คันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ คันมินิมินิเล็กกระทัดรัดกันเลยนะคะ ตัวนี้ รถใช้งานนะคะขับไปทำงานสำหรับสาวออฟฟิศนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ อ๋อลืมบอกไปนะคะ คันนี้นะคะมาในราคาเบาๆนะคะ ก็เพียงแค่ 205,000 บาทนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่จองออนไลน์นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมไปอีกนะคะสำหรับภายในนะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบpower นะคะพวงมาลัย power เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบมีระบบล็อกกันขโมย2ชั้นให้นะคะ มันหันไหม นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ มันจะมีระบบล็อกกันขโมยให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นใส่ CD แล้วก็ AUX นะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำทั้งคันนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ กระโปรงรถ สามารถจุของได้มากมายกันเลยนะคะ ตัวนี้ คันนี้นะคะสามารถใช้ไปทำงานผู้หญิงนะคะรถครอบครัวไปเป็นครอบครัวก็ยังได้นะคะคันนี้ราคาก็เบารถก็สวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราชมคันต่อไปนะคะ สำหรับคันที่2แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Suzuki Swift สีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้มาในราคา 300,000 กับ 9,000 บาท ตัวนี้ตัวเครื่อง 1,250 ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง4สูบนะคะคันนี้ ก็จะเป็นสีขาวนวลๆแล้วก็กระจกก็จะมี ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กแต่งนะคะ ส่วนกระจกก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะคะ ระบบตัวนี้ก็จะมีล็อกด้านนอกนะคะ มาดูด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power ที่พวงมาลัยมันก็จะมีปุ่มปรับ volume นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงปิดเสียงแล้วก็โหมดต่างๆนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ระบบหน้าจอก็สามารถ เล่นเครื่องเล่นได้นะคะ เครื่องเล่นก็จะเป็น ทันสมัยนิดนึงนะคะ ตัวนี้ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะแล้วก็ตัวนี้ลืมบอกไปนะคะก็จะเป็นระบบพุชสตาร์ทนะคะตัวนี้ ส่วนด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะก็สามารถเก็บของได้ตัวนี้เบาะพับเก็บได้นะคะวางของได้เยอะเลยนะคะตัวนี้ ตรงเบาะนะคะใครที่อยากเก็บของจุของเยอะๆนะคะพับเบาะได้นะคะตัวนี้ ดันเข้าไปเลยนะคะ ก็สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคันต่อไปนะคะจะเป็น อ๋อแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Suzuki Swift นะคะถัดมา Suzuki เหมือนกันก็จะเป็นสีฟ้าครามสวยๆเลยตัวนี้ตัวเครื่อง 1,250 ตัวเครื่องสี่สูบเหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้ราคาจะเบากว่านะคะราคาอยู่ที่ 299,000 บาทนะคะเพราะอะไรเรามาดูกันว่าทำไมราคาถึงถูกกว่า ตัวนี้นะคะระบบพวงมาลัยมันจะไม่มีปุ่มวอลลุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะราคาก็จะเบาลงมานะคะ ส่วนภายด้านในตัวเบาะจะเหมือนกันนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เหมือนกันเลย ถ้าใครที่แล้วก็ระบบ พุชสตาร์ทเหมือนกันนะคะต่างกันราคาต่างกันแต่ว่า ตัวเครื่องก็จะต่างกันตรงที่ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะแล้วก็สีขาวจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะใครที่สนใจ Suzuki Swift ก็สามารถเลือกได้นะคะว่าชอบแบบไหนนะคะ แล้วก็มาที่คันสุดท้ายนะคะตัวนี้จะเป็น Toyota Yaris นะคะตัวนี้ตัวเครื่อง 1,200 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สีขาวสวยมากนะคะล้อแม็กนะคะตัวนี้ล้อแม็กโรงงานเลย ส่วนด้ามจับก็จะเป็นด้ามจับประตูโครเมียมนะคะ เรามาชมด้านในกันด้านในก็จะเป็นสีดำเรียบหรูนะคะคันนี้พวงมาลัย power เกียร์ออโต้นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 365,000 บาทใครได้คันนี้ไปนะคะถือว่าคุ้มนะคะด้านในจะเป็นเบาะหนังดำตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะเบาะผ้านะคะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตัดด้ายสีส้มนะคะ ด้านในก็กว้างขวางสามารถ ไปกันเป็นครอบครัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชม กระโปรงรถกันนะคะว่า เก็บของได้เยอะไหม ตัวนี้ ภายในด้านหลังนะคะกว้างมากนะคะสามารถเก็บของได้จุของได้นะคะส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่พักคอเนาะสามารถอิงได้ตัวนี้ยาริสมันจะดีตรงที่ พับเบาะได้เหมือนกันนะคะ อ๋อตัวนี้มันติดอย่างงอ ตัวนี้ก็พับเบาะได้นะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถทั้ง 4 คันนะคะ แตกต่างกันที่ยี่ห้อแต่ตัวเครื่องเท่ากันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ 4 คันนี้อยากจะเข้ามาชมเพิ่มเติมนะคะ ก็เข้ามาที่ร้านได้ทุกวันเลยนะก่อนจากกันไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มจี๊ดขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนิดนึงนะคะสำหรับช่องทางเพิ่มเติมนะคะ ที่ลูกค้าจะติดตามก็จะเป็นเพจ Facebook สมานชัยมอเตอร์นะคะ เว็บไซต์ก็จะเป็นสมานชัยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีช่องทาง YouTube ไปชมย้อนหลังได้นะคะรถหลาย ๆ คันเอาลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสมานชัยยูสคาร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ